สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูง่ายๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เมนูง่ายๆแต่ทานอร่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นผัดสามเกลอกุ้งสดค่ะเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็ไปหั่นเจ้าบร๊อคโคลี่ของเราเลยค่ะ เขียวๆสดใสนะคะ หั่นชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆชอบคำใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ ชอบคำเล็กก็หั่นชิ้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะคะ ให้เขาสุกเวลาผัดเนี่ยจะได้ผัดง่ายๆนะคะเพื่อนๆเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำการหั่นเจ้าแครอทสีส้มของเราเลยค่ะนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ สูตรของเราง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะทานผักนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะสองอย่างแล้วนะคะอย่างสุดท้ายเลยค่ะ ถั่วหวานของเรานี่เองนะคะเพื่อนๆประโยชน์มากมายนะคะ ต้องทานถั่วนะคะ โปรตีนนะคะเพื่อนๆค่ะ โปรตีนจากผักนะคะ เราเอาเส้นเขาออกนะคะ แกะเอาเส้นออกนะคะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆสามเกลอเสร็จสรรพเรียบร้อยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเอาเส้นดำของกุ้งขาวออกนะคะใช้มีดหรือใช้วัสดุอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะนะคะ เอาเส้นดำออก บางบ้านเขาก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มเป็นบนสันหลังกุ้งนะคะ แล้วก็ดึงออกก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือตัวสุดท้ายนะคะ เจ้ากระเทียมเนี่ยแหละค่ะ ทุบแล้วก็สับสิคะ จะรออะไรนะ สับให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปทำการผัดกัน เมนูง่ายๆนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย ผัดไม่เกิน 5 นาทีเสร็จสรรพเรียบร้อยทานได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รวดเร็วทันใจตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักนะคะมาดูเครื่องปรุงของเรานะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ กระเทียมสับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำเดือดปุ๊บนะคะเราก็เอาเจ้าแครอทลงไปลวกเลยหรือต้มก็ได้ค่ะให้เขาสุกนะคะเวลาผัดจะได้ไม่ใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนๆนะคะพอสุกได้ที่เราก็ไปใส่น้ำเย็นนะคะ ต่อไปเราก็ต้มแครอทค่ะเพื่อนๆค่ะ ใกล้ๆสุกสักประมาณ 80-90% นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เสร็จสรรพและเราก็เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนะใช้ไฟปานกลางนะคะค่อนข้างไปทางแรงนิดนึงแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่เราก็ใส่เจ้ากุ้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะลงไปผัดเลยค่ะ กุ้งตัวโตๆนะคะ ผัดให้สุกหอมแล้วเราก็ใส่เจ้าถั่วหวานของเราไปก่อนเพราะว่าถั่วหวานของเราไม่ได้ลวกหรือต้มนะคะ เขาสุกเร็วนะคะแต่ว่าเจ้าแครอทกับบรอกโคลีเนี่ยเขาสุกช้าเราก็เลยต้องใช้เวลาใช้ต้มนะคะจะได้รวดเร็วแล้วก็กินกรอบๆอร่อยนะคะค่ะ สับเรียบร้อยก็ใส่บรอกโคลีที่เราต้มไว้ลงไปแครอทนะคะตามด้วยแครอทค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะซีอิ้วขาวนะคะใส่ลงไปแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะของเรานะคะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส ผัดเจ้าสามเกลอเนี่ยรสชาติเขาจะออกหวานนิดนึงนะคะ เด็กๆก็ชอบทานนะคะ แต่ว่าเครื่องปรุงเนี่ยเราก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนก็ลดได้ตามชอบเลยค่ะ ผัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟสิคะจะรออะไรนะคะเพื่อนๆกุ้งตัวโตๆผักกรอบๆนะคะทานข้าวกับข้าวสวยร้อนๆรับรองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะผัดสามเกลอกุ้งสดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ